ເຮລໂລ ສະບາຍດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກະເຮົາຢູ່ໃນສິມ ໃນເຈດີພີ່ນ້ອງ. ພະພຸດທະຮູບທາງຫຼັງນີ້ ມື້ວານນີ້ເພິ່ນກະແມ່ຕູ້ມາຈັດດອກໄມ້ຢູ່ໃນນີ້. ມື້ນີ້ກະແມ່ນບຸນຫໍ່ເຂົ້າສາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍເຊີນທຸກໆຄົນມາຮັບເອົາບຸນນຳກັນເດີ. ມື້ນີ້ເອົາບຸນມາຝາກພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ບໍ່ໄດ້ມາກະຍົກມືສາທຸເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ເບິ່ງກັນນະຄລິບນີ້ແລ້ວກະຍົກມືສາທຸ ເອົາບຸນມາຝາກເບິດທຸກໆຄົນເດີ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄິດຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ໄດ້ສົມປາດຖະໜາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງອັນນ່າ ເພິ່ນຕັກບາດພີ່ນ້ອງ ຕັກບາດຢູ່ອີກໂບດໜຶ່ງ. ແຕ່ເຮົາຊິພາເບິ່ງທຸກໆຄົນວ່າ ຄົນມາແຕ່ເມືອງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີຫຍັງແດ່ທີ່ປ່ຽນແປງໄປ ທີ່ມີເພີ່ມເຕີມພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິ ຫຼັງຈາກຕັກບາດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງອັນນ່າ ໂຮງທານພີ່ນ້ອງ ໂຮງທານທຸກໆຄົນມາໄດ້ບຸນໄດ້ອີ່ມ ອີ່ມອົກອີ່ມໃຈພີ່ນ້ອງ. ມີຄວາມຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສ ມີພີ່ນ້ອງລາວໄທ ພີ່ນ້ອງຊາວພຸດເຮົາທຸກຄົນທົ່ວໂລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນອກອີກໂບດໜຶ່ງເນາະ.
ໂອ້ ມາເມື່ອໃດນີ້?
ມາອາທິດໜຶ່ງນີ້
ທິດໜຶ່ງແລ້ວ. ໂອ້ ມາແຕ່ລາວໃໝ່ໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ <laughs> ມາຕັ້ງເຮັດບຸນ ມາຕັ້ງໃຈເຮັດບຸນເດີນີ້.
ມາເຮັດບຸນເພື່ອຖືກ ໃຫ້ຖືກຫວຍລັດຖະບານ.
ໂອເຄ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ໄປເພິ່ນກໍຈະຕຽມຕົວໃສ່ບາດ ທຸກຄົນກໍໄປລຽນແຖວຕັ້ງຕົວໃສ່ບາດ ຫຼັງຈາກເສັດພິທີທາງສາສະໜາແລ້ວ.
ທຸກໆທ່ານ.
ອາລີ
ທຸ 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 ເອີຍ
ທຸງາມໆກ່ອນຕິ ທຸງາມໆກ່ອນ ທຸແມ່ນ ຢ່າ ເອີຍ ງາມເດ້ ທຸກ່ອນ ທຸ ທຸ take long time. 1 minute, 1 minute. One, two, three. ອາລີ ອາລີ.
บ้านก็สวย พอมีวัดดัดนิสัย บ้านกับช่วย บ้านกับวัดขัดกันช่วยยิ่งอวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยในสองทาง ฉะนั้นจะว่าวัดดีก็ไม่ใช่ จะว่าบ้านดีก็ไม่ใช่ จะว่าวัดไม่ดีก็ไม่ใช่ จะว่าบ้านดีก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างช่วยกัน บัดนี้เราตั้งเจตนาว่าจะมาทำวัด แล้วเรามาถึงวัดแล้ว และก็มาถึงวัด ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาตัวที่สอง คือ
ไป เขาถามหาอยู่ เดิมเขาถามหาอยู่ ไป เขารีเควสมา
ตั้งจิตตั้งใจให้สงบเรียบร้อย มาวัดสถานนี้เป็นบุญเขต บุญเขตแปลว่ามาเอาบุญ ถ้าตาดีก็เห็นบุญ
นำกันเด้อ
ถ้าตาไม่ดีอาจจะไม่ได้เห็นบุญก็ได้
รู้สึกว่าแกงเห็ด
ในช่วงที่
เพราะว่าเห็ดมันไม่แข็งไง เก็บได้
เจตนาที่เราจะ
มันเก็บได้
หย่อนข้าวอาหารที่เรามา ตั้งจิตให้ดี ตั้งจิตให้เรียบร้อย ให้เป็นกุศล เรามาหาบุญ เรามาหากุศล เราต้องฉลาด ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงวางมาตรฐานไว้ ทาน ศีล ภาวนา เราตั้งใจจะมารับบิณฑบาต ญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งแถวตั้งแต่ในศาลาออกไปข้างนอก ขอให้ทุกท่านจงตั้งจิตสำรวมระมัดระวัง แล้วท่านจะได้บุญสมเจตนา วันนี้เขาเรียกว่าบุญข้าวสาก
โอ้ใช่
เขาจะปล่อยพวกสัตว์นรกหรือเปรตมาสองจังหวะ อันแรกคือบุญเดือนเก้า เป็นบุญข้าวประดับดิน นั้นเป็นบุญต้อนรับญาติ จึงมีข้าวปลาอาหาร มีสมีบุหรี่ออกมาแจกอาหารนั้นตั้งแต่ตี 1 ตี 2 จนถึงตี 5 เป็นบุญยามกลางคืนที่ท่านมหาท่านพูดไป ทีนี้บุญครั้งที่สองนี้เขาเรียกว่าบุญข้าวสาก คือฝากมีแต่ของแห้งนะ ไม่มีของนั่น หมากพลูบุหรี่ของแห้ง จะฝากเป็นของต้อนรับไป เขาจะกลับไปสู่ภพ ทำให้ว่าทำบุญอุทิศนี้ ก็มีคนถามกันหลาย ทำบุญอุทิศไปให้ญาตินี่จะได้รับหรือไม่ อันนี้เราเคยได้ยินได้ฟังมาเยอะ และพระท่านจะเทศน์อยู่บ่อยๆ แต่เราจะฟังอย่างไรนั้นไม่ทราบ บางคนฟังแต่ไม่ได้ยิน
ຖ່າຍວິດີໂອ ຂ້ອຍກໍອາຍໄດ້ນີ້ນະ ຖ່າຍວິດີໂອເຮົາກໍອາຍໄດ້ນີ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ຂີ້ຮ້າຍ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ຢາກເຂົ້າກ້ອງຫັ້ນນະ.
ອອກ
ກ້ອງນີ້ງາມເບິດ.
ແມ່ນ Thank you.
ເຈົ້າຢູ່ມືດກໍເຫັນນະ.
ແມ່ນໆ
ຂ້ອຍກໍຢາກງາມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ຫຼານເຂີຍ. ไปอยู่หลายภพ ดังที่ผมเคยบอกไว้ มีทั้งหมด 31 ภพ 31 ภพ
ສະບາຍດີ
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 ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ລົດຂາຍ ສີນັ້ນສີນີ້.
ແຖວນີ້ແຖວໄວລຸ້ນນະ ແຖວນີ້. ນີ້
ກັນໄປກັນໄປກໍຍາກ ເຫັນລູກຊາຍ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
สั่งทุเรียนมาถวายพระ ก็เลยเอามาถวายวันนั้น พอถวายวันนั้นก็ได้โชคอีก ก็เลยพาเขามาทำบุญแก้บน เขาให้โชค
ໂອ້ຍ YouTube ເວົ້າໄດ້ແມ່ ເວົ້າໄດ້ແມ່ YouTube
ເອົາແຕ່ຄົນຫຼໍ່ກັບຄົນ ເອົາແຕ່ຄົນຫຼໍ່ກັບຄົນສວຍ.
ໂອ້ຍ.
ເຫັນຜູ້ນ້ອຍຢູ່ຫວາ ເອີ ຄືມາໄວເດ້ຊັ້ນ.
เราอยากได้วัด บัดนี้เรามีวัดแล้ว wat Keller เมื่อก่อนนี้ก็ลำบากลำบ สามัคคีปรองดองกัน มาวัดประจำ แต่ เราเข้าพรรษา เราได้อ่านวัดได้ฟังธรรม วัดสวดมนต์วัดสมาธิภาวนา ดำเนินตามรอยของหลวงปู่เพชร พวกเราทั้งหลายก็อ่อนแออ่อนแอ เราฟังธรรมเราก็สมาธิเราก็ใจ ถือว่าข้าพเจ้า
ใส่บาตรใส่บาตรสาธุด้วยบาตรสาธุเป็นบ่
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ที่วัดหรือที่โบสถ์หรือที่เจดีย์หรือว่าที่วัดที่ไหนที่ก็ได้
ใส่บาตร
อันนี้ก็ถูกแล้วที่เรามาวัดแต่ทำบุญอยู่ที่จิต ดังนั้นเราต้องศึกษาเรื่องกายกับจิต ถ้าศึกษาเรื่องกายกับจิต
Hello.
สบายดี
Hi.
บุญอยู่ที่ไหน
Hi.
อยู่ที่ไหน ถ้าเรารู้จัก
Is that your friend?
ไป
Okay, good.
ทำบาปก็ไม่เป็น ว่าบาปก็ยากทำบุญก็ยากยังสงสัย
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ເອື້ອຍມານຳບໍ່
ມາບໍ່ ມາຄາວຽກບໍ່
ໂອເຄ ເອົາບຸນນຳກັນເອື້ອຍເດີ ດີຈ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ດັງໄດ້ໄໝເນາະ
ສະບາຍດີ
Aston.
ໂອເຄ.
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
สรุปแล้วว่าต้องศึกษาที่กายและจิต ขอขอบคุณทุกท่านที่มาทำบุญที่ wat Keller เป็นสถานที่รวมน้ำใจทั้งไทยและลาว ขอให้เป็นชาวได้รับความได้รับ ไม่มีฐานะยากจนก็ได้รับ บางคนบอกว่าถ้าหากว่าเราตายแล้วไปตกนรก อันนี้ไม่ได้รับ เพราะสัตว์นรกนั้นมีเสวยกรรมลูกเดียวยกให้ชีวิตตกทุกข์ ถ้าหากว่าเราตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็มีอาหารของมนุษย์ดี ถ้าพี่น้องเราตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาก็มีอาหารของเขา ถ้าพี่น้องเราตายแล้วไปเกิดเทวดา เทวดาก็มี
ไปดีๆเราไม่มั่นใจว่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วไปอยู่ภพใด ถ้าหากไม่มีไปเกิดเป็นเปรตบุญที่ทำไปนั้นใครจะได้เล่าท่านบอกว่าเราทั้งหลายนี้จะได้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและความเจริญและสวัสดีมีชัย ร่ำรวยมีเงินมีทองทุกๆท่านที่
10 กว่าใบ10 ปลายองค์
โดยเลยยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มหวานสบายดี
สบายดีมาตักบาตรเด้อ
อืม
กันนั่นละ
แล้วแม่ตู้
สบายดี สบายดีดีมาบ่
อืม บ่ได้มามื้อนี้
โอ้ อันนั้นบ่
อ่าน ล่มเป่า เงินหลายเงินหลายเนี่ยแหละ
10 กว่า ไม่ได้นับแต่10 กว่าแล้วล่ะ10 กว่าแล้ว
โทษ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 
เอามานี่จะไป
ดีนะเอานี่มาใส่บาตร
สิได้ เข้ามากินมาทานนำเฮา
แม่น
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็จะมาร่วมบุญ
โอ้ อันนั้นน่ะ
แม่น
ปากกามาเลยตัวเอง
ฮะ
เตรียมใจด้วยปากกามาเลย
หลวงพ่ออย่าลืมเอาน้ำเด้ออยู่ในหลังรถได้
ตอนนี้พระคุณเจ้า ก็กำลังเข้าสู่ศาลา
เดี๋ยวคนทั้งหลายนี่แหละ
พวกเราก็ กิจกรรมการใส่บาตรก็กำลังจะเสร็จสิ้นลง ต่อไปพระคุณเจ้า ก็จะ ทำกิจกรรมอื่นๆต่อไป ผู้ใดยังไม่ได้ เอาผ้าไตร ก็ไปเอาผ้าไตรมา วางไว้ หน้าที่อาสน์ แล้วพระสงฆ์จะได้ บังสุกุล และผู้ใด ยังไม่ได้เขียนชื่อ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป ก็เขียน แล้วไปไว้ที่โถอ่าง แล้วท่านจะจุดให้เราได้กรวดน้ำอุทิศ ไปถึงญาติ บุญต่อไปก็เป็นบุญออกพรรษา และบุญต่อไปก็คือบุญมหากฐิน ผู้ใดต้องการบุญ ก็จะได้บุญ
พี่น้องอันนี้หลังจาก
ลวด มาวางไว้ตรงลานพระสงฆ์
ใส่บาตรแล้ว
ซองที่จุในพระไตรนั้น
เพิ่นก็มาจัดแจงแยกออกขนมข้าวต้ม
ก็หมายถึงว่าเราใส่ปัจจัย
ข้าวเป็นน้ำเป็นในพี่น้อง
คำว่าปัจจัยในที่นี้ก็เอาคล้ายๆกับที่วางเงินนั่นละ
แยกออกแยกออก เพิ่นจะ เอาไปแจกญาติโยมต่อ
เอาเงินใส่นั่น
ต่อไปพี่น้องเพิ่นก็จะถวายอาหาร
ช่วยประชาชน ที่ระวังน้ำท่วม
ถวาย
โดยวัดเป็นศูนย์กลาง
อาหารพระเนาะ วันนั้นก็กิน
และคุณอ๋องเป็นสะพานนำไป
ข้าวร่วมสามัคคีนำกันพี่น้อง
ให้ญาติพี่น้องของเรา
พาไปเบิ่งอาหารพี่น้องอาหารที่เพิ่นมาถวาย
ท่วมทั่วโลก ไทยก็ถูกท่วม
ที่ญาติโยม มาเตรียมมามื้อนี้
ลาวก็ถูกท่วม ท่วมเมืองเหนือไหลลงอีสานและพายุก็จะมาเรื่อยๆบัดนี้กระผมขอโอนไมค์ให้แก่ ท่านมหา อาดำเนินต่อครับขอนิมนต์ครับ
โอ้ของหวานพี่ หมากไม้เฮ้ยครบสุดพี่น้อง อันนี้ก็โฮงทาน
ได้เวลาแล้วเด้อ ตอนนี้ก็ 11 10:40 ญาติโยมที่ บูชาพระไตรก็เอามาวางได้เลยโยมเอาไว้ตอนนี้ได้เลยให้เวลาอีก5 นาทีพอเฝ้ากับให้ เพราะว่าบางทีคนอยู่ไกลเนี่ยคนสำคัญเนี่ยต้องมาที่หลังมันว่า เวลาเข้าไปก่อนนะนายกมันสิมาที่หลังเนี่ย วางตรงนี้นะสาธุอนุโมทนา โรงทานก็มีเด้อมันเนี่ยแต่ยังเฝ้าไปท่านเนี่ยให้ครูบาฉันก่อน ค่อยย่อมไปท่าน เตรียมไว้เตรียมไว้โรงทานญาติโยมที่เป็นเฮ็ดประจำ ผู้ใดมากก็สิเห็นอยู่ดอกบางทีก็บ่ได้บอกขานชื่อเพิ่นเด้บางทีก็ มีเรื่องที่เราหลายอย่างก็ ขออนุโมทนาเด้อเวลามีงานก็อาศัยโรงทานนี่ล่ะเสบียงนี่ล่ะอาศัยญาติโยมที่มาร่วมงาน รายชื่อที่จะเผากับใส่ตรงนี้
พี่น้อง
พร้อมแล้วญาติโยมนั่งนะ
น้ำมะพร้าว
ต่อไปพระสงฆ์จะได้
พาปิเลอร์ในวันนี้น้ำมะพร้าวสด
พิจารณา
น้ำมะพร้าวสด
พนมมือไว้เด้อ
เอาเลย น้ำมะพร้าวสด เอาเลย เอาเลย นี่ โอ้ ສີມື ສີມື ຟັນໝາກພ້າວ.
ยืนขึ้น ยืนขึ้น
ต้องเอาอีกช็อตหนึ่งเนี่ย
อธิษฐาน
ช็อตไม่ทันค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ได้ไหม คนช็อตเจ๋งมากเลย พี่เอาแบบนี้ก็ได้ที่มันไม่ได้ โอ้
เราเนี่ยไปในเบื้องหน้า
ມື້ນີ້ໂຮງທານມີຈັກອັນ ໝາກພ້າວ
ฉลากเป็นหมายเลข
ໝາກພ້າວ ຈັກໝາກ?
137
เป็นหมายเลขไว้
137
137 ลูก
ໂອ້ ມີ
เอาไปซื้อหวยได้เลย
ให้จับฉลาก
ເໝົາມາໝົດທັງເລີຍ.
ค่ะ เหมา
จับฉลาก
ມີເຈົ້າພາບ
ก็เหมือนเรามีพระ
ມີໃຜ
13 รูป
หมดทุกคนนี่เลย
ผู้ที่มา
ที่ไปຮັບເໝົາມາ
คนเดียว
ຄົນດຽວ
มีเลขเบอร์อยู่ 13 เลข
ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าร่วมกับเพื่อนๆ ที่นี่ด้วยค่ะ
จับฉลาก
ขอบคุณ
พระ
โอเค
องค์ไหนก็ไปถวาย
ช่วยกันนี่
ໂຮງທານ ໂຮງທານອັນໝາກພ້າວ 137 ໝາກ
ร่วมด้วยช่วยด้วย
ໃຜໆກໍມັກໝາກພ້າວສົດ
ท่านมีเวลา
137 ຂອບໃຈເຈົ້າພາບໂຮງທານເດີມື້ນີ້ ເອົາບຸນນຳກັນ ໄດ້ບຸນ ໄດ້ບຸນ ຍໍມື
ได้บุญ
ຍໍມືສາທຸນຳເດີ.
คนละไม้ละมือ ขนผ้าไตรไปวันที่ 1